ครับก็อยู่ที่ เกาะสุกรนะครับเกาะสุกร นะฮะที่ ตรงนี้ยาตารีสอร์ทนะครับทรายนี่จะเป็นออกสีคล้ำๆหน่อยแต่ว่าสวยสะอาดนะครับจริงหาดนี้สะอาดมาก ก็นั่งเรือมาครับอย่างที่เห็นนู่นนะครับ มาจากทางเกาะ เหลาเหลียงนะครับด้านนู้นนะครับ ก็ไป ดำน้ำมาครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่า วันนี้เนี่ย ฟ้าไม่ค่อยใสเท่าไหร่แล้วก็มีฝนตกมาทำให้น้ำ ค่อนข้างจะขุ่นนะครับก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรมาก น่าเสียดาย นี่ฮะ อ๋อมีปูลมด้วย
เนี่ยแกล้งเดินแกล้งเดิน
ทรายแน่นนะ สวย เกาะสุกรนี่จะเป็นเกาะใหญ่นะครับแล้วก็ มีชาวบ้านอยู่กันหลายบ้านเลยนะครับ มีชุมชนใหญ่มี ทำนามีเลี้ยงควายด้วยนะครับ นี่ก็เป็นโซนร้านอาหารครับ นู้นก็จะเป็นที่พัก นู่นครับ
พี่บอกเขาถามว่ายังมีแตงโมเหลือสักลูกไหมเกาะสุกร หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีเอาไปเอาซื้อแตงโมที่ตลาดได้เลย
โอ้มี
มาถึงนี่แล้ว
มะม่วงเลยนะครับเนี่ยรสชาติเป็นไง
มะม่วงเบาค่ะ
มะม่วงเกาะมะม่วงเกาะสุกรนี่แหละ
มะม่วงเกาะสุกรอร่อยมาก
มะม่วงเบา
มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ ก็ว่าไงอ่ะ
มันเปรี้ยวมาก
อืม
คิดว่าจะต้องไปขึ้นท่าเรือสินไหม
อร่อยครับมะม่วงเบา
มาแล้ว